น้องทะเลออกงานกับคุณพ่อคุณแม่ครั้งแรกใส่ชุดนี้หล่อมาก หล่อและน่ารักตั้งแต่เด็กจริงๆค่ะสำหรับน้องทะเลลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของก้อยรัชวินตูน บอดี้สแลมโดยพี่ๆแฟนคลับจะเห็นพัฒนาการและโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเขาผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดน้องทะเลก็ได้ออกงานครั้งแรกกับคุณพ่อคุณแม่ โดยแม่ก้อยได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมราชวินวงศ์เป็นภาพครอบครัวที่น่ารักขณะไปงานแต่งคนสนิท คุณพ่อคุณแม่แต่งหล่อสวยตามสไตล์ น้องทะเลก็ได้แต่งหล่อทำเอาพี่ๆแฟนคลับกดไลค์ชมความหล่อรัวๆ โดยแม่ก้อยได้ระบุแคปชั่นว่าแต่งหล่อออกงานกับคุณพ่อคุณแม่ครั้งแรกครับ ผมหล่อไหมครับแฮชแท็ก พรุ่งนี้เต้าทะเลจะครบเจ็ดเดือนแล้วครับ